นายชาญยุทธวันดีพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนายฤทธิสรรเทพพิทักษ์นายอำเภอพิบูลมังสาหารและนางสาวอุดมโยธพันธ์ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองพิบูลมังสาหารร่วมกิจกรรมตลาดต้องชมณบริเวณตลาดเก่าพิบูลมังสาหารแก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีโดยกิจกรรมดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนโดยจัดให้มีกิจกรรมต่างๆอาทิการช็อปชิมชมสินค้าเด่นของฝากจากพิบูลและสินค้าจากชุมชนหลากหลายรายการการจำหน่ายไข่ไก่ธงฟ้าราคาประหยัดกิจกรรมส่งเสริมการขายนาทีทองสินค้าราคาพิเศษกิจกรรมเปิดร้านค้าออนไลน์ตลอดจนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในงานโพสต์รูปผ่านทางสื่อออนไลน์รับฟรีคูปองส่วนลดแลกซื้อสินค้าภายในงานกิจกรรมตลาดต้องชมจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งนอกจากวันเวลาดังกล่าวแล้วนักท่องเที่ยวที่สนใจยังสามารถแวะเวียนเยี่ยมชมตลาดแห่งนี้ได้เปิดให้บริการทุกวันซึ่งภายในบริเวณดังกล่าวยังมีสถานที่ที่น่าสนใจได้แก่พระพราที่รำลึกถึงการเสด็จพุทธศักราช 2498 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้เสด็จเยี่ยมเยือนประชาชนชาวอุบลราชธานีและทรงลงพระปริมาภิไธยบนหินทรายพระราชทานแก่พระสกนิกรประดิษฐานไว้ณสถานที่แห่งนี้ด้วย
พฤศจิกายนนะคะ